จากนี้ก็นับถอยหลังกันอีกราว 35 วัน ก็จะได้เห็นแนวทางการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรค่ะ เพราะตามปฏิทินการเมืองสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.จะสรุปข้อเสนอแนะจากคณะกรรมาธิการปฏิรูป 11 ด้าน ภายในกลางเดือนธันวาคมนี้ ขณะที่อนุกรรมาธิการพิจารณากรอบการจัดทำรัฐธรรมนูญทั้ง 10 ประเด็น จะส่งต่อข้อมูลให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ วางกรอบให้ชัดเจนภายในวันที่ 29 ธันวาคมค่ะ
สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ในฐานะเจ้าภาพการปฏิรูปประเทศกำลังเดินหน้าและขับเคลื่อนอย่างเต็มสูบภายใต้แรงผลักดันด้วยคณะกรรมาธิการวิสามัญประจำสภา 18 คณะ นั่นคือปฏิรูปการคุ้มครองผู้บริโภค ปฏิรูปวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิจัยนวัตกรรมและทรัพย์สินทางปัญญา ปฏิรูปการกีฬา ปฏิรูปค่านิยม ศิลปะ วัฒนธรรม จริยธรรม และการศาสนา ปฏิรูปการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปฏิรูปแรงงาน ปฏิรูปสังคม ปฏิรูปสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีสารสนเทศ ปฏิรูปทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปฏิรูประบบสาธารณสุข ปฏิรูปการเกษตรอุตสาหกรรม พาณิชย์ การท่องเที่ยวและการบริการ ปฏิรูปเศรษฐกิจการเงินและการคลัง ปฏิรูปการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ปฏิรูปการปกครองท้องถิ่น ปฏิรูปกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดิน และสุดท้ายคือการปฏิรูปการเมือง ในขณะเดียวกันก็จะมีตัวช่วยที่จะเสริมปรับแต่งและติดตามผลการทำงาน โดยตั้งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญรวม 5 คณะ ประกอบไปด้วยการติดตามและให้ข้อเสนอแนะการยกร่างรัฐธรรมนูญ การจัดทำวิสัยทัศน์และออกแบบอนาคตประเทศไทย การมีส่วนร่วมและรับฟังความเห็นจากประชาชน การประชาสัมพันธ์และการจัดทำจดหมายเหตุ หรือเจตนารมณ์ในการปฏิรูป และมีรายงานว่าคณะกรรมาธิการของสปช.จะถือฤกษ์วันรัฐธรรมนูญ 10 ธันวาคมนี้ สรุปการทำงานทั้งหมด ก่อนส่งความเห็นนั้นให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญช่วงกลางเดือน เพื่อนำไปประกอบการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวร ขณะที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็จะเริ่มประชุมสรุปการทำงานของคณะอนุกรรมาธิการ 10 ประเด็นในต้นเดือนเดียวกัน 1 ธันวาคม ก่อนจะสรุปเป็นแนวทางการยกร่างรัฐธรรมนูญและเผยแพร่ต่อสาธารณชนในสิ้นเดือน 29 ธันวาคมนี้ โดยระหว่างที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดใหญ่เปิดรับฟังความเห็นจากตัวแทนพรรคการเมืองและตัวแทนคู่ขัดแย้งทางการเมืองนั้น ได้มีการตั้งอนุกรรมาธิการขึ้น 10 คณะ หรือ 10 ประเด็นต่อการยกร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อร่วมขับเคลื่อนให้เกิดความรอบด้านมากขึ้น คณะที่ 1 รับผิดชอบภาค 1 ส่วนของพระมหากษัตริย์ คณะที่ 2 รับผิดชอบภาค 1 แต่เป็นส่วนของประชาชน คณะที่ 3 รับผิดชอบภาค 2 ผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมือง คณะที่ 4 ยังคงรับผิดชอบในภาค 2 แต่เป็นหมวดที่ว่าด้วยการคลังและงบประมาณ ส่วนคณะที่ 5 จะอยู่ในหมวดความสัมพันธ์ระหว่างข้าราชการ นักการเมืองและประชาชน คณะที่ 6 จะรับผิดชอบในหมวดการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่น คณะที่ 7 จะเริ่มรับผิดชอบในภาค 3 นิติธรรม ศาล และการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ โดยดูแลในหมวดศาลและกระบวนการยุติธรรม ขณะที่คณะที่ 8 จะรับผิดชอบหมวดการตรวจสอบอำนาจรัฐ องค์กรอิสระ องค์กรอื่นตามรัฐธรรมนูญ คณะที่ 9 จะรับผิดชอบในภาค 4 การปฏิรูปและการสร้างความปรองดอง แต่จะดูแลเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรม สำหรับคณะที่ 10 จะดูแลเรื่องการสร้างความปรองดอง และเพื่อให้รัฐธรรมนูญที่จะมีผลบังคับใช้ได้มีกฎหมายที่อ้างอิงประกอบในทางปฏิบัติได้สอดคล้อง คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้ตั้งคณะอนุกรรมาธิการขึ้นอีกหนึ่งคณะ คือการจัดทำข้อเสนอแนะในการตรากฎหมาย หรือแก้ไขกฎหมายคู่ขนานไปด้วย ไม่ต่างกับการทำงานของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเอง ก็ต้องคู่ขนานกับสภาปฏิรูปแห่งชาติ เพื่อให้แล้วเสร็จตามโรดแมปเช่นกัน